สวัสดีค่ะฟอร์ดน้ำตาลเป็นนี่คนขายมีกล้ามค่ะ เดี๋ยวน้ำตาลพามาชมนะคะ คันนี้บอกเลยว่าหล่อสุดๆเลยค่ะ เป็นรุ่น Everest Sport บวกออปชั่นความปลอดภัยนั่นเองค่ะสำหรับราคาตัวรถนะคะอยู่ที่ 1,585,000 บาทนะคะโอ้โห คันนี้บอกเลยว่าแต่งหล่อจัดเต็มมากๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแรปสีสติกเกอร์รอบคันแบบนี้ค่ะ เป็นสีเขียวแบบสวยมากค่ะ รถจริงแบบเลยว่าสวยสุดๆเลย แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ยกความสูงของตัวช่วงล่างนะคะ ขึ้น 1 นิ้วแล้วก็ใส่ยางแบบ oversize ด้วยนะคะ เดี๋ยวน้ำตาลพาไปชมกันว่าคันนี้น้ำตาลเสริมหล่ออะไรให้ลูกค้าบ้างนะคะ เริ่มจากด้านหน้าค่ะ นี่เลย กระจังหน้านะคะ สวยหล่อแบบนี้เรียกว่ากระจังหน้าทรง Stormtrak นั่นเองนะคะ ไฟหรี่3ดวง ดวงใหญ่ๆแบบนี้เลย เป็นแสงสีส้มแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีไฟหรี่ด้านข้างนี่ค่ะ สีขาวแบบนี้เช่นเดียวกันเลยที่มากับตัวกระจังหน้าแบบนี้เลย ส่วนพื้นของตัวกระจังเนี่ยค่ะ ก็สามารถเลือกได้เนาะสีดำด้านดำเงานะคะ แต่ว่าคันนี้ต้องคุมโทนนะดำด้านนะคะ ถึงจะเข้ากับสีแรปที่เราแรปมานะคะพี่ๆเนาะเพราะสังเกตว่าสีแรปเนี่ยบางอารมณ์แบบเราอยู่กลางแดดนะมันจะเป็นอีกสีหนึ่งนะคะ เหลือบดำนิดนึงโอ้โหได้อารมณ์แบบสวยสุดๆนะมาไฟด้านหน้าค่ะ เป็นไฟหน้าแบบ LED อยู่แล้ว มี Daylight ที่มาจากโรงงานแบบนี้อยู่แล้วนะคะ น้ำตาลครอบไฟหน้าเรียบร้อยค่ะพี่เป็นสีดำด้านแบบนี้ให้เลยนะคะ ส่วนสเกิร์ตด้านหน้านี่นะคะ ใช้งานครอบเข้าไปนะคะ แต่ว่าเขาจะมีกิมมิคเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่แบบเราต้องใส่งานแรปเข้าไปนะคะ เป็นสีเขียวแบบนี้นะคะ มันเป็นเขียวแบบอมดำๆอะค่ะพี่หรือจะเรียกว่าเขียวแมงทับไหมนะคะ ก็ได้นะคะ แล้วก็ตัดด้วยสีดำเงาแบบนี้ค่ะ อันนี้เป็นกระจังหน้าเป็นสเกิร์ตหน้านะคะ เป็นงานของ Victor V2 นั่นเองนะคะ ซึ่งที่จริงพี่ๆสามารถแบบใช้ไปแบบปี 2 ปีอะไรเงี้ย ก็สามารถแกะออกได้ แล้วก็เปลี่ยนเป็น XKC ก็ได้นะคะ เป็นของ Rider หรือแบบอื่นๆ ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ เว้าตรงเซ็นเซอร์หน้า 4 จุดให้เรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นระบบความปลอดภัยของรถคันนี้ไม่ว่าจะเป็นกล้องรอบคันนะคะ ระบบ Adaptive Cruise Control นะคะ แบบ Stop and Go อะไรพวกนี้คือใช้งานได้เหมือนเดิมทุกอย่างแต่งไปเถอะไม่มีปัญหานะคะ ระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ใช้งานได้เหมือนเดิมทุกอย่างนะคะมายังไม่พูดถึงงานแรปสีเลยนะคะว่าเอ้ยแล้วทำไมเราต้องแรปอ่ะสีเดิมก็ดีอยู่แล้วนะคะ ข้อดีของงานแรปเลยนะคะ 1 เขาจะช่วยลบรอยขีดข่วนได้เองโดยธรรมชาติอะลบยังไงนะคะโดนแดดค่ะพี่ๆนะคะเขาจะลบไปเองเลยนะ อันนี้เป็นเกรดงาน 3 ปีนะคะพี่มีใบรับประกันให้เรียบร้อย อันนี้เรียกว่าสีเขียวนั่นเองค่ะ ซึ่งงานแรปมีสีหลากหลายให้เลือกมากกว่า 307 สีนะคะ แล้วก็ยังไม่พอนะ เขายังทำความสะอาดรถง่าย ล้างรถง่ายด้วย แล้วก็สีรถเดิมเนี่ยจะคงแบบใหม่สดใสอยู่เสมอเมื่อเราลอกสีแรปออกแล้วนั่นเองค่ะ มาดูชุดแต่งกันต่อเนาะ คิ้วซุ้มล้อเนี่ยเป็นคิ้วซุ้มล้อของงานวิกเตอร์ค่ะ แบบหยักสีดำเงาแบบนี้ค่ะ พี่ๆสังเกตว่าล้อเนี่ยจะยื่นออกจากซุ้มเนี่ยประมาณ 4 นิ้วเลยนะคะ เพราะอะไรนะคะ <laughs> เดี๋ยวน้ำตาลพามาชมช่วงล่างนะคะ น้ำตาลทำอะไรลงไปบ้างนะคะ นี่เลยอันดับแรกนะคะ ใส่ยางเนี่ยเป็นยางโตโยไทค่ะ เป็นดอก RT แบบสายออฟโรดดอกลึกๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็ซีรีส์ยางแบบใหญ่เลยนะคะ 305 55 ขอบ 20 นั่นเองค่ะ และไม่พอนะที่ล้อมันล้นเพราะอะไร เพราะเราใส่แม็กตัวนี้ค่ะ เป็นแม็กออฟโรดขอบ 20 แต่ว่าเขาติดลบนี่เยอะเลยนะคะ ติดลบ 24 พอติดลบไปเยอะเท่าไหร่นะคะ ก็จะส่งผลให้ล้อเนี่ยยื่นออกจากซุ้มเยอะเท่านั้นนะ ถ้าพี่ๆแบบอยากได้สักน้ำตาลพี่อยากได้ล้นแค่ 2 นิ้วทำได้ไหมทำได้ค่ะ เราก็ใส่แม็กติดลบสัก 18 อย่างเงี้ยค่ะ หรือไม่ล้นเลยก็จัดให้ได้นะคะ จัดให้ได้ทุกทรงเลยเนาะยังไม่หมดเนาะช่วงล่างสังเกตว่ามันสูงใช่ไหมคะคันนี้ยกความสูงขึ้น 1 นิ้วค่ะ โดยที่เราลองก้อนหนุนหัวโช้คขึ้นไป 1 นิ้วนั่นเองค่ะ พอเรายกแล้วเนี่ยเราต้องเปลี่ยนอะไรบ้างนะคะ 1 เลยนี่ค่ะ ปีกนกปรับองศาค่ะของออปชันแบบนี้นะคะ ซึ่ง สีปีกนกก็สามารถเลือกได้นะพี่มีหลายสีให้เลือกเลย มีสีเหลืองสีดำเลือกได้ตามใจชอบเลยนะคะ แล้วทำไมเราต้องเปลี่ยนปีกนกเนาะปีกนกเดิมใช้ได้ไหม เพราะรถเรายกสูงขึ้นความ balance เปลี่ยนไปใช่ไหมคะ เราต้องเปลี่ยนนะหนึ่งเลยช่วยอะไรช่วยลด การกินหน้ายางด้านในนะคะ แล้วก็ 2 ช่วยให้พวงมาลัยเนี่ยไม่ส่ายไม่สั่นเวลาเราขับขี่สำหรับรถที่ยกสูงขึ้นแบบนี้ เพราะฉะนั้นต้องเปลี่ยนนะคะ แล้วก็ต้องเปลี่ยนลูกหมากกันโคลงด้วยนะคะ ก็คือน้ำตาลจัดครบจัดเสร็จให้แบบนี้ พร้อมรอออกจากโชว์รูมได้เลยนะคะ มาด้านข้างตัวรถต่อ กระจกมองข้างเนี่ยเขาเป็นดำเงาอยู่แล้วนะคะพี่เพราะว่ารถคันนี้เป็นสีดำเงานะคะ ไม่ว่าจะมือจับตรงนี้ก็ดำเงาอยู่แล้วนะคะเขามีกล้องรอบคันให้อยู่แล้วนะคะ มาจากโรงงานเนาะบันไดข้างเนี่ยเดิมๆค่ะ แบบนี้เลยที่มาจากโรงงานนะคะ ติดฟิล์มเรียบร้อยค่ะเฮ้ยแล้วเขา wrap ดำครึ่งคันด้วยนะเห็นไหมมันกลมกลืนมากค่ะ <laughs> หรือพี่ๆจะ wrap แบบเขียวทั้งคันก็ได้นะคะคันนี้ก็เป็น two-tone ไปเลยดำเงาแต่กระเขียวรอบคันนะคะ แล้วก็เน้นแต่งแบบดำเงารอบคันนั่นเองค่ะน้ำตาลพามาชมภายในนิดหนึ่งนะสำหรับ Everest Sport ของเรานะคะ ภายในค่ะนะคะเบาะเนี่ยได้เบาะหนังที่มาจากโรงงานแบบนี้นะคะพี่ๆแล้วก็ปรับไฟฟ้าแบบนี้ค่ะ ได้8ทิศทางเนาะทั้งฝั่งคนขับแล้วก็ฝั่งผู้โดยสารเลยนะพวงมาลัยค่ะเป็นไฟฟ้า 100% นั่นหมายความว่าพี่ๆขับรถเร็วเนี่ยพวงมาลัยก็จะหนักขับรถช้าพวงมาลัยก็จะเบา แล้วก็มีระบบที่เพิ่มเข้ามานะคะ เหมือนรุ่นท็อปเลยนะคะระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่นั่นเองค่ะ เรียกว่าระบบ Adaptive Cruise Control นะคะ แบบ Stop and Go รถขับเอง เบรกเอง ชะลอเองตามคันหน้าจนถึงจุดหยุดนิ่ง สามารถตั้งระยะห่างจากรถคันหน้าได้ถึง 4 ระดับนะคะพี่ แล้วก็สามารถ limit ความเร็วได้ด้วยเนาะโอ้โหมาจัดเต็มมาก ถุงลมทั้งหมด 7 ใบนะคะ แล้วก็อัพหน้าจอกลางค่ะ เป็น 12 นิ้วค่ะ จากเดิม 10.1 นิ้วนะคะ แอร์แยกอิสระซ้ายขวาให้ด้วย มีแท่นชาร์จ wireless ตรงนี้ให้ด้วย วางโทรศัพท์ชาร์จไปได้เลยค่ะ ส่วนตัวเกียร์นะคะนี่เลย เป็นเกียร์ออโต้นะคะ 6 สปีด สามารถเล่น manual ตรงนี้ค่ะ บวกลบที่หัวเกียร์ได้ 6 เกียร์นะคะสำหรับคันนี้แรงม้าอยู่ที่ 170 แรงบิดอยู่ที่ 405 นิวตันเมตร รับกับเครื่อง 2,000 นะคะ เป็นเกียร์ออโต้นั่นเอง เบรกมือไฟฟ้ามีมาให้แล้วนะคะ โหมดขับขี่สามารถปรับได้ถึง 4 โหมด Auto Start and Stop มีมาให้ครบแล้ว ตอนนี้ตัวปิดเซ็นเซอร์ถอยนั่นเองนะคะ กุญแจรีโมท 2 ดอกเนาะ แล้วก็ถุงลมทั้งหมด 7 ใบ โอ้โห ครบครัน <laughs> ครบครันนะคะ ระบบความปลอดภัยรุ่นนี้ถือว่าเป็นรุ่นที่ขายดีรุ่นหนึ่งเหมือนเดิมนะคะ เบ้ารองมือเปิดก็ติดแล้วสีด้านเนาะ เป็นสีดำด้าน ด้านหลัง ติดอะไรเพิ่มเติมอีก อันดับแรกค่ะนี่คาดไฟคาเยนนะคะ เป็นเส้นยาวแบบนี้ อันนี้น้ำตาลเปิดไฟหรี่อยู่นะพี่ ช่วยรถแบบโอ้โหท้ายเราหล่อขึ้นนั่นเอง แล้วก็ติดตรงนี้ค่ะ นี่ ไฟเบรกนะคะ เวลาเราเบรกเนี่ยขึ้นสีแดง เวลาเราถอยก็จะขึ้นเป็นสีขาวนั่นเองนะคะเนาะประมาณนี้แล้วก็สเกิร์ตหลังค่ะ เป็นงานของวิกเตอร์นะคะนี้เลยใช้งานครอบเข้าไปอย่างที่บอกแหละเบื่อสามารถแกะออกได้เลย แล้วก็ทำสีเป็นสี two-tone เนาะดำเงาตัดกับตรงนี้เป็นงาน wrap สีเขียวนั่นเอง แล้วก็ตรงนี้ตัดด้วยดำเงาค่ะปลายท่อเนี่ยลูกค้าเลือกเป็น Infinity สีโครเมียมแบบนี้ค่ะนะปลายท่อหลอกนะ ไม่ใช่ปลายท่อจริง ซึ่งก็มีให้เลือกนะปลายท่อดำด้านดำเงานะคะ ก็มีให้เลือกแบบเหลี่ยมแบบสปอร์ตหรือจะเป็นเลข 8 แบบนี้นะคะ ก็เลือกได้ตามใจชอบนะคะ ฝาท้ายเป็นไฟฟ้านะ กดได้เลยแล้วก็เปิดที่กุญแจได้ เปิดภายในตัวรถได้นะคะ นี่เลยนี่นะคะ ข้อดีของไฟฟ้านะคะ สามารถตั้งระยะสูงต่ำได้นะเออง่ายด้วย เบาะพับเรียบแบบนี้ค่ะด้านหลังพี่ๆไม่พอนะคะ เบาะแถวที่ 3 เนี่ย ก็อ๋ออันนี้ไม่ได้พับไฟฟ้าเนาะเออถ้าพับไฟฟ้าต้องเป็นรุ่นท็อปนะคะพี่นะพับเรียบแบบนี้ได้เลย แต่ว่าไม่ยากค่ะ เราก็ดึงตรงนี้ขึ้นนี่ ไม่หนักค่ะพี่นี่เห็นไหมแยกอิสระซ้ายขวาด้วยเออสะดวกสบายสุดๆอ่ะเวลาปิดนะคะ ก็กดตรงนี้ปึ๊บนี่มีป้องกันการหนีบให้ด้วยนะคะสำหรับรุ่นนี้ นี่เป็นไงคะเท่ไหมนะคะมาด้านข้างค่ะ แต่งอะไรอีกนะครอบฝาถังน้ำมัน สีดำด้านนะคะ เรียบร้อยแล้ว ถ้าเราไม่ติดเกิดอะไรขึ้นนะคะ เป็นรอยแน่นอนเพราะว่ารถฟอร์ดอย่างที่บอกทุกคลิปเลย ถ้าเราไม่ล็อกรถอยู่เนี่ย กดปุ๊บเปิดฝาถังได้เลยนะคะ ต้องติด เบ้ารองอย่างที่บอกว่าติดให้เรียบร้อยแล้ว เป็นสีดำด้าน ตัดดำด้านนิดนึงนะคะ โอ้โห ชุดแต่งแบบเยอะมากค่ะ ที่จริงพี่ๆสามารถแต่งเอาทุกรุ่นมาแต่งแบบคันนี้ได้เลย หรือจะเปลี่ยนเฉดสีการ wrap ได้ เปลี่ยนแบบกระจังหน้าได้นะคะ เปลี่ยนแบบสเกิร์ตได้ก็คือชุดแต่งเลือกได้ตามใจชอบค่ะสำหรับพี่ๆท่านไหนเนาะสนใจออกรถฟอร์ดค่ะ โทรหาน้ำตาลเลยที่เบอร์โทร 080 711 8244 เบอร์นี้สามารถกดแล้วก็ add ไลน์ได้เลยนะ น้ำตาลอยู่ที่ฟอร์ดรุ่งเจริญพาสสาขานวมินทร์78 ค่ะ แต่ว่ามีบริการส่งมอบรถฟรีถึงหน้าบ้านนะคะ แล้วก็ฟรีจองด้วย ฟรีไฟแนนซ์ด้วยค่ะสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้ำตาลด้วยนะคะ ไปก่อนนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย